สัปดาห์หน้าสงครามแห่งพลังเสียงในกรุ๊ปสี่ ยังคงดูเดือดอย่างต่อเนื่อง กับอีกสี่หน้ากากที่จะทำให้แผ่นดินสะเทือน หน้ากากตุ๊กตา หน้ากากไอติม หน้ากากมงกุฎเพชร หน้ากากเทียน
ดารา
น่าจะเป็นดารานักแสดง
แล้วเปิดออกมาพวกเราจะต้องร้องว่าโอ้โหย
ในเทปเดียวเนี่ยมันจะมีสุดยอดฝีมือสองคนได้เลยเหรอ
สุดยอดในรอบ The Mask Singer สามซีซั่น
จะมีอีกแค่สองคนเท่านั้นที่จะได้เข้าสู่รอบ semi-final Group C สงครามครั้งนี้ใครจะอยู่ ใครจะไป ห้ามพลาด
หนูว่าเขาน่าจะเป็นลูกครึ่ง
ลูกครึ่งอะไร
พ่อเป็นมอญ
พ่อเป็นมอญแม่
แม่เป็นผ้าห่ม
พ่อเป็นหมอน
ใช่ครับ
แม่เป็นผ้าห่มโอ้ย